พูดถึงสวนนงนุชเนี่ยหลายคนก็นึกถึงดอกไม้งามๆสัตว์นานาชนิดแต่ว่าคราวนี้จะพาไปลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์แล้วกัน
อ๋อ ครับ โอ้โฮ
แต่ลอดท้องช้างธรรมดาคงไม่ใช่สวนนงนุชค่ะเพราะว่าที่นี่เขาจัดเป็นพญาคชสาร
ยังไงฮะ โอ้โฮ
ความสูงกว่า 10 เมตรหน้าตาเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โฮนี่แค่ขานะ
นี่ไงโอ้จริงไหมล่ะสูงใหญ่จริงๆค่ะที่บริเวณหน้าโรงละครสกาล่าสวนนงนุชพัทยาอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะทางด้านของประธานสวนนงนุชเขาก็ทำพิธีเปิดตัว
โอ้โฮ โอ้โฮ ครับ
รูปปั้นซีเมนต์พญาคชสาร
โอ้โฮ
ความสูงเนี่ย10 เมตรนะ
อา
ยาวกว่า 16 เมตรมีการนิมนต์เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบรรพตมาเจิมช้างพร้อมสวดชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลโชคดีอยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยแหละ
ครับ อา โอ้โฮนี่ขึ้นบันไดไปเจิมเลยนะ
มาเจิมมาทำพิธี
ช่วยจับหลวงพ่อดีๆหน่อยนะครับเป็นห่วง
สูงใหญ่มากจริงๆอ่ะ
ครับโอ้โฮ
หลังจากนั้นค่ะพอเปิดตัวพญาคชสารแล้วนี่แหละค่ะก็ต้องนำช้างในสวนนงนุช9 เชือกมาลอดก่อน
ครับ สะเดาะเคราะห์เหมือนกันแสดงว่าน้องช่วงนี้งานไม่ค่อยมี
งานไม่ค่อยดีขอลอดท้องช้างสะเดาะเคราะห์ด้วยพร้อมกับนำคณะผู้บริหารและก็นักท่องเที่ยวเนี่ยมาลอดท้องช้างนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งคุณกำพลกล่าวว่าสวนนงนุชเองก็ได้สร้างพญาคชสารตัวนี้ขึ้นเนื่องจากมักจะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเดินทางมาท่องเที่ยวนั่งช้างชมสวนได้เห็นช้างที่นี่มีเยอะก็เลยสอบถามควานช้างว่าที่นี่มันมีประเพณีลอดท้องช้างไหมเพราะว่าช้างเนี่ยเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองโดยส่วนมากก็จะขอลอดท้องช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล
<laughs> ครับ ครับ
ขอกันมาเยอะแบบนี้สวนนงนุชเลยตัดสินใจปั้นช้างยักษ์ใหญ่ขึ้นมาเลยแล้วกัน
โอ้โฮ
แหมแบบนี้ลอดได้สบายไม่ต้องก้มนะ
อา
ส่วนความเชื่อในการเดินลอดท้องช้างก็เชื่อกันว่าจะทำให้รอดพ้นปัญหาอุปสรรคเป็นสิริมงคลแก่ผู้ลอดส่วนการเดินลอดท้องช้างเขาจะเดินเวียนขวา3 รอบหรือว่าเวียนตามเข็มนาฬิกานั่นเองค่ะ
อ๋อเวียน3รอบนะครับก็เหมือนพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะก็ได้เป็นสิ่ริมงคลนะเห็นช้างลอดท้องช้างก็สงสารน้องไงช่วงนี้ในพื้นที่ชลบุรีก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะ
ใช ค่ะ
เจอสถานการณ์โควิดไง
ก็ อยากจะให้ผ่านพ้นไปได้เนาะ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนละกันที่กำลังประสบปัญหานะครับ
ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ